สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เขามารับชมแนวทางจ้า มาพบกับแนวทางหวยลาวพัฒนาจากแนวทางของวันศุกร์ วันที่สิบเจ็ดจ้าเดือนสิบเดือนตุลาสองพันห้าร้อยหกสิบแปดจ้า สำหรับผลแนวทางของเราวันที่สิบห้าวันพุธจ้า สูตรเดิมสูตรลักให้เด่นวิ่งรูดสองตัวจะให้เด่นสามกับสี่วิ่งรูดจะกันเด่นเก้า สำหรับผลจะหกตัวเข้ามาหาสองเก้าหนึ่งห้าสอง สำหรับแนวทางของเราวันที่สิบหายถือว่าปังเนาะสูตรเดิมสูตรลักจ้ะ มาสองตัวล่างเก้าหนึ่ง เก้าหนึ่งมาตรงๆเลยชุดกันแต่เน้นพี่ตูเนาะแอดจอยก็มาเน้นเอาเก้าศูนย์เนาะ เน้นเก้าศูนย์มาเก้าหนึ่งถือว่ามาให้แบบตรงๆเลยเนาะ สำหรับ ล่างชุดหกตัวกับบนนี่ถือว่าพลาดไปเนาะ ห้าสองห้าสองโอ้โห โอเคจ้ะสำหรับแนวทางของเฮาตามนี่เลยจ้า สุดสามตัวบนก็พลาดไป สำหรับวันที่สิบเจ็ดมื้อนี้ฝากตามต่อละกันจ้ะสำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนาของเฮามื้อนี้จ้ะ หวยลาวพัฒนาลงให้สองสูตรคือเก่าจ้ะสูตรเดิมสูตรลักเด่นวิ่งรูดสองตัวแล้วก็สูตรเม็ดเดียวเนาะ มักสูตรใดตามสูตรนั่นแต่เลือกเปรียบเทียบกันเบิ่งได้เนาะจ้ะสำหรับแนวทางของเราแต่ละแนวทางก่อนสินำไปเป็นแนวทางกับเปรียบเทียบพิจารณาวิเคราะห์กันเบิ่งเนาะมีตัวมักตัวชอบคอยตามจ้ะมื้อนี้ให้เด่นแปดกับเจ็ดวิ่งรูดจ้ะ แปดแปดเจ็ดเจ็ดคือเบอร์เลขเด่น กันไว้จ้ะ จับให้เด่นละ สี่คู่จ้าสายวิ่งสายรูดมักตัวใดชอบตัวใดวิ่งรูดได้จ้ะ แปด เก้า แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง กันจากกันเด่นศูนย์ สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่สามตัวบนจ้า แปดศูนย์เจ็ด สำหรับตัวเน้นจะสามตัวบนมื้อนี้เน้นห้าหนึ่งเจ็ด แปดศูนย์เจ็ด ศูนย์สามสำหรับชุดกันเจ็ดเก้า เจ็ดหนึ่ง แปดสอง แปดศูนย์จะสำหรับตัวเน้นเบิ้ลเลขเด่นแปดแปดเจ็ดเจ็ดมื้อนี้เน้น แปดแปดละกันจ้ะสำหรับเบิ้ลเลขเด่น โอเคเรียบร้อยจะสำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนาของเฮามื้อนี้ตามนี้เลยจะคอยมาปังๆเด้งๆละกันเนาะขอให้โชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้าฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยละกันเนาะพี่น้อง เอฟ ซี ที่เข้ามารับชมใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามและก็ ฝากกดกระดิ่งไว้ด้วยเนาะจ้ะเพื่อสิได้บ่พลาดแนวทางที่แอดจอยลงให้จ้าขอให้เฮงๆปังๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านจากคลิปนี้ฝากไว้เพียงส่ำนี้ละกันจ้าสวัสดีจ้า